ก่อนฉีดฟิลเลอร์ต้องรู้อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมมาพูดให้ฟังครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมหมอนิ้งใจรักคลินิกครับ หลายๆคนอาจมีข้อสงสัยเกี่ยวกับฟิลเลอร์นะครับ วันนี้ผมได้รวบรวมทุกข้อมูลที่จะตอบคำถามนะครับสำหรับใครที่อยากทำสวยอยากทำหล่อนะครับ ว่าก่อนฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเราควรรู้อะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะครับต้องรู้ก่อนว่าประเภทของฟิลเลอร์มีอะไรบ้างนะครับฟิลเลอร์หรือภาษาไทยก็คือสารเติมเต็ม เป็นสารที่ใช้ฉีดและเสริมเพิ่มเติมบริเวณต่างๆนะครับ ให้สวยขึ้นดูดีขึ้นแล้วก็ดูเด็กขึ้น เช่น คางกับจมูกเป็นต้นนะครับฟิลเลอร์แบ่งเป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง ฟิลเลอร์ที่สามารถสลายได้ อันนี้ผมจะขอเรียกว่าเป็นฟิลเลอร์แท้นะครับ แล้วก็ฟิลเลอร์ที่ไม่สามารถสลายได้ก็จะเป็นคือฟิลเลอร์ปลอมสำหรับในประเทศไทยนะครับฟิลเลอร์ที่ได้รับการยอมรับและใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ก็คือฟิลเลอร์ที่สามารถสลายได้เท่านั้นคือ hyaluronic acid filler นะครับ เนื่องจากไม่เป็นอันตรายและไม่ตกค้างต่อร่างกายนะครับ แล้วก็ร่างกายสามารถสลายได้เองตามธรรมชาติ หรือสามารถฉีดสลายได้ด้วยนะครับครับส่วนฟิลเลอร์ปลอมนะครับ พวกนี้มีมากมายหลายประเภทเลย ยกตัวอย่างเช่นซิลิโคนเหลว พาราฟิน แล้วก็ไบโอพลาสติกนะครับ ฟิลเลอร์พวกนี้ไม่ได้รับการยอมรับโดยองค์กรอาหารและยา เมื่อฉีดเข้าไปในร่างกายไม่สามารถสลายได้จะตกค้างอยู่กับร่างกายไปตลอดชีวิตเลยนะครับ ก็ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาตามมา เช่นติดเชื้อเนื้อเน่าเนื้อตายหรือว่าตาบอดนะครับ ตรงนี้หมอก็จะแนะนำให้ฉีดเฉพาะฟิลเลอร์แท้เท่านั้นนะครับครับข้อสองนะครับเราควรจะรู้วิธีในการแยกระหว่างฟิลเลอร์ปลอมกับฟิลเลอร์แท้นะครับ อย่างแรกเลยพื้นฐานดูง่ายๆจากราคา ถ้าราคาถูกมากจนเกินไปให้คิดไว้ก่อนว่าเป็นฟิลเลอร์ปลอม เพราะว่าฟิลเลอร์แท้จะมีราคาตั้งแต่เกือบหมื่นจนถึงหลายหมื่นขึ้นอยู่กับประเภท และก็แบรนด์ยี่ห้อต่างๆนะครับ ถัดมานะครับเราก็สามารถตรวจดูได้จากกล่องและเอกสารกำกับยานะครับเป็นสิทธิ์ของเราที่สามารถขอดูผลิตภัณฑ์และยาต่างๆ เอกสารกำกับยาก่อนที่หมอจะทำการฉีดอะไรต่างๆเข้าสู่ใบหน้าเรานะครับ ถ้าหากคลินิกไหนไม่สามารถให้เราดูผลิตภัณฑ์หรือเอกสารกำกับยาได้ แนะนำว่าอย่าไปฉีดเพื่อความปลอดภัยของเราเองครับก็จะขอยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์ที่คลินิกใช้นะครับ อย่างอันนี้คือยี่ห้อ Restylane นะครับกล่องนี้ อย่างแรกเลย เมื่อเราได้กล่องฟิลเลอร์มานะครับ ก็ดูว่าไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าถูกเปิดใช้งานมาก่อน ไม่งั้นก็จะเอากล่องของแท้มาใส่ฟิลเลอร์ของปลอม ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าถัดมาก็มาดูเรื่องของเอ่อตัวหนังสือโฮโลแกรมสีทองนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้นะครับ ถัดมาก็มาดูนะครับ จะมีเอกสารกำกับยาภาษาไทยนะครับ ตัวนี้สามารถแกะมาดูได้ แล้วก็มีตัวหนังสือสีแดงตัวนี้เขียนไว้ว่าเป็นยาควบคุมพิเศษ ใช้ยาใช้เฉพาะที่นะครับ แล้วก็ต้องเก็บรักษาแล้วก็ดูแลในสถานพยาบาลที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางประจำอยู่ ถัดมามาดูข้างกล่องนะครับ ก็จะมีเลขล็อตที่ผลิต วันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะครับ ก็ดูก่อนว่าฟิลเลอร์ที่มาฉีดเนี่ย ยังไม่หมดอายุนะครับ แล้วก็เลขล็อตเนี่ยเราสามารถโทรเช็คกับบริษัทเกาเดอร์มาไทยแลนด์ได้นะครับ เป็นเป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายฟิลเลอร์ยี่ห้อนี้นะครับ ก็กล่องหมดแล้วครับ ต่อไปเป็นเมื่อหมอก็จะแกะกล่องให้ดูต่อหน้านะครับ แล้วก็จะให้โชว์หลอดยาฟิลเลอร์นะครับ จะมีเลขล็อต ของฟิลเลอร์เนี่ยครับตรงกับข้างกล่องนะครับ อันนี้ก็ชัวร์และสามารถฉีดได้เป็นฟิลเลอร์แท้แน่นอนนะครับ ครับส่วนข้อสามนะครับก็คือการเลือกรับบริการในสถานพยาบาลและคลินิกที่ได้มาตรฐาน และทำการฉีดรักษาโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์และความชำนาญเท่านั้นนะครับ เนื่องจากโครงสร้างใบหน้าเราครับมีความซับซ้อน มีทั้งกล้ามเนื้อเส้นประสาทและเส้นเลือดที่สำคัญต่างๆ มากมายนะครับ คุณหมอที่ทำการฉีดรักษาจำเป็นต้องมีความรู้กายวิภาคใบหน้านะครับ เพื่อทำการฉีดฟิลเลอร์ได้อย่างแม่นยำ เนื่องจากการฉีดฟิลเลอร์ที่แตกต่างกันเพียงหนึ่งมิลลิเมตรก็ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับฟิลเลอร์ หรือว่าอยากปรึกษาผมเรื่องปัญหาต่างๆ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของใจรักคลินิกได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ